โอเคครับ สวัสดีครับผมกับ part ที่ 4 นะครับ กับภารกิจ Blue Typhoon นะครับผม ไต้ฝุ่นสีฟ้าเหรอ Key Objective ก็คือSecure Evidence ไป เก็บหลักฐานมานะครับผม แล้วก็จัดการศัตรูทั้งหมด โอเค ไปดู Mission Overview นะครับ
Thanks to Petrova, we may finally have what we need to take Marco down. According to her intel, Saber has been funding its operations by smuggling narcotics over the border. Their main distribution point is an abandoned factory in the industrial district of the capital. We're sending you in to secure the location and recover key intel on their buyers. Your insertion point is a discreet location in a scrapyard to the south of the factory. There is no time for us to gather better intel, unfortunately. We have to act before they find out Petrova is missing and clean house. Enemy patrols have been spotted throughout the AO, but the composition of hostile forces inside the factory is a mystery. Stay alert, Thunder One, and good luck.
โอเค
Thanks to Petrova, we may finally have what we need to take
อย่างเยอะเลย ลงตรงนี้ ผ่านตรงนี้ มีทางเดินมาด้านนี้ได้ โอ้ เยอะจัด โอเค พร้อม gear up เรียบร้อย พร้อมลุยครับ โอเคครับ เตรียมพร้อมเข้าภารกิจ Blue Typhoon เอา เดี๋ยวขาด silencer เดี๋ยว แต่ไม่พอ เอาอะไรออกดี นี่ไม่ได้ใช้ ไป ภารกิจที่ 4 ครับ Blue Typhoon
All stations, this is Zeus. Radio check. Over.
Zeus, this is Thunder One. Receiving you loud and clear. Over.
Storm Cloud 9, copy 5 by 5. Over. Copy that. Operation Blue Typhoon is a go. Zeus out.
โอเค นี่เป็นจุดลงจอด จุดเข้าทางนี้ มีลาดตระเวน 2 ตัว ในซอยอีก 2 โอเค เคลียร์ลาดตระเวนก่อน แล้วเคลียร์ ตรงนี้ตัวหนึ่ง แล้วเคลียร์ในซอย จัดไป โอเค กับภารกิจ Blue Typhoon นะครับ เหมือนโรงงานซากเหล็กซากขยะ ค่อยๆย่องไป โอเค ตามหลังมา เช็คไลน์ไปที่ 12 นาฬิกาด้วยกัน อ่ะ นั่นไง นั่นไง หนึ่ง
Aim at target.
ล็อกไว้ ล็อกไว้ โฟกัสไว้ รถมี2ตัว พร้อม พร้อม เออ
Locking.
ปุ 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 ไป เรียบ ค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง เน้นภารกิจเงียบ เน้น stealth ไม่ alert จริงๆ ไม่ดัง เอ๊ะ นั่นไงอีกหนึ่ง เลเซอร์จ่อ ไม่เห็นเลย มืดใช่ไหม นั่นไง เอ้า ไม่ตาย เดี๋ยว เออ เออ
Down.
โอ้ โอเค เดี๋ยวข้างบน ใครไปล็อกข้างบน
Cover.
ชิมไปล็อกข้างบนไว้
Repositioning.
เออ ล็อกซอยนี้ไว้ เออ ตั้งเป้าไว้ ต่อไปก็ ค่อยๆ เรามาดูถนนตรงนี้
Area clear.
Area clear ที่เหลือตามมา cover ตรงนี้เข้าได้ ให้ใครไปดี ฟินิกซ์ไป
Taking cover. Move out. Roger.
โอเค เรียกชลิมมารวมแล้ว ย่อง ฟินิกซ์ล็อกไว้ ข้างหน้ามีกองไฟ มีอาคาร ตามมาช้าๆ ตามมาช้าๆ เข้า cover กัน อึ๊บ มีใครไหม ไม่มี ไม่มี ไม่มีหรือไม่เจอ โอเค ไปตรงนู้น cover ตรงนู้นคนหนึ่ง
Roger that.
แล้วก็กิลลี่มาแคมป์นี้ไว้
Copy.
อ่ะ นั่นไงหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไม่มีมุมยิง เดี๋ยวขอเข้า cover ให้ครบก่อน เออ ชิมล็อกไปแล้ว ชิมล็อกไปแล้ว กิลลี่ก็ล็อก
In cover.
เยี่ยม เยี่ยม เปลี่ยน ปืนพก เพราะว่าเดี๋ยวจะยิงผ่านตู้คอนเทนเนอร์ ใช้ปืนยาวมันติด โอเค ล็อกไว้ ล็อกไว้ นี่ไง โป๊ะ อุ๊ย บ้าเอ้ย เสียงดัง มีใครมา มีคนมา ยิงเลย ยิงได้ไหม แทงโก้ แทงโก้ เออ นั่นไง ใส่แล้ว open fire เลย
Eyes on.
ปุ๊ปุ๊ปุ๊ เออ
Compromised.
โอเค เปิด open fire แล้ว
All units, this is
อ้อย alert
Thunder 1 has been
เอาไงดี
heavy resistance.
หา cover หา cover
Eyes on.
หา cover
Get to cover.
ล็อกไว้ ล็อกไว้ เออ ยิง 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 สาด สาด
In position.
ยิงเลย ยิงเลย open fire แล้ว open fire แล้ว
Tango down.
โป๊ะ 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 หลังกล้อง หลังกล้อง
Be advised, One, enemy vehicle approaching the AO at high speed on the northern road.
เออ เฮ้ย มีรถมา มีรถมา
Out.
สุดแจ้งว่ามีรถมา
I have a visual.
Tango.
เอาไงดี เอาไงดี
I have a visual.
โอเค ทุกคนเข้า cover แล้ว แต่รถมันมาทางไหน
Get to cover!
เดินมาเข้า cover อย่างนี้ถอยมาถอยมาถอยมา ฟีนิกซ์ถอยมานี่ถอยทันไหม ถอยมานี่ถอยมานี่ เออ นั่นไงรถ
Have visual on enemy transport.
ยิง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 สาดสาดอย่าให้เหลืออย่าให้เหลือ
Enemy down.
โอเค อยู่ทำเลดีอยู่ทำเลดี save ไปได้เยอะ
Get to cover!
เข้า cover ตรงนี้
Affirmative.
ล็อกไว้ล็อกไว้ ฟีนิก
Form up.
ฟีนิกซ์ตามมา
Copy.
โอเค
Clear.
เดินมาเช็ครถ ใครมาเข้าตรง cover ตรงนี้ โอเค
Copy.
กิลลี่ กิลลี่ใช้ snipe กิลลี่เฝ้าไว้เฝ้าทางไกลได้ หน้ารถคันนั้นว่างอาคารนะ อาคารก็ไม่เห็นใคร ไปไปไป เดี๋ยวนะ ฟีนิกซ์ฟีนิกซ์มาล็อกนี้ไว้
Copy.
โอเคล็อกไว้ผมหน่อย เออล็อกไว้ล็อกไว้ เยี่ยม กิตลี่มาตรงนี้
Roger.
กิตลี่มาล็อกเข้าอาคารไว้ ต่อไปก็ชิม ชิมมา ชิมมานักล็อกตรงนี้
Positioning.
เยี่ยม ตอนนี้ล็อกอาคารไว้หมดแล้วเหลือข้างอาคารเดี๋ยว ผมไปเช็คเอง เช็คคนเดียวน่าจะได้อยู่ ถ้าอาคารมีคนมีอะไรก็เดี๋ยว ลูกน้อง3คนจัดการได้ โอเค ค่อยๆปะนั่นไง2ตัวยิงดีไหมเนี่ย เข้า cover แล้ว โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะไม่ตาย นัดเดียวไม่เข้าหัวเกือบ โอเคมีใครอีกไหม ซ้ายมีไหม ยังไม่เห็นใครมีบันไดมีบันได ชั้น2มีอะไรไหมเนี่ยไปเช็คชั้น2ปีนขึ้นบันไดกันช้าๆ โอเค นั่นไงหนึ่ง ยิงได้ไหม ยิงได้ไหมเอ้ยติด เกือบเอ้ยมีอีกมีอีก เยี่ยม มีอีกไหมมีอีกไหม
Need to reload.
เอ้ยข้างล่าง ข้างล่างเดี๋ยวนะติดกำแพงเดี๋ยวก่อน reload เรียบร้อยพร้อม ค่อยๆ เช็คไปเช็คไป หายไปไหนละอ่ะนั่นไงนั่นไงไฟยิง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  เออ เกือบแล้วมันอูชิดใส่เลยเมื่อกี้ดิ โอเค ทีนี้ เปิดประตูเข้าไปเช็คในอาคาร 3 2พร้อม ไป มีอะไรไหมเอ่ย ไม่มีเปิดประตูเข้าไป มีไหมโอเคเรียบ ตู้สำรวจไม่ได้ เดินไปเดินไป ชั้นสองชั้นสองส่องลงไปได้ไม่มีใคร ช้าช้าเคลียร์ห้องเคลียร์มุมโอเคเรียบ เออ Secure Evidence มีหลักฐานเหรอนี่ไงมี doc ตรงนี้ เยี่ยม โอเคต่อไป
This is Thunder 1. Intel has been secured.
ซุดที่ Thunder One ได้ Intel แล้ว
Copy that, Thunder 1. Proceed to extraction point.
Copy that
Evac is en route.
โอเค ถอนตัวได้
Thunder 1, this is Top Cloud 9.
เลย
We are Oscar Mike. Landing on your mark once extract point is secure. Out.
โอเคเรามีออสการ์ไมค์มารับแล้วแต่ว่าเดี๋ยวนะภารกิจของเรายังเหลือ evac กับ Compound อ่ะ เดี๋ยวนะ ใช้ UAV เช็ค อยู่ในอาคารหนึ่ง มีวิ่งนอกอาคารอีกสอง เอาไงดีเรียกมาเช็คนี้เนี่ยเออเรียกมา cover งี้ ฟิ นิก
Get to cover!
cover งี้คนหนึ่ง
Affirmative.
กิลลี่มา cover แทนฟินิก
Get to cover!
Affirmative.
จะเคลียร์ใครดีก่อนเคลียร์สองตัวนี้ยังไงดีเนี่ย
Get to cover!
ฟินิกเข้า cover ดีๆส่องมาทางนี้
Get to cover! Repositioning!
อ่า ไม่ยอมเข้ามุมที่ต้องการเนี่ย ใครต้องลงไปเช็คเองเดี๋ยวกัน ค่อยๆไป โอเคลงบันไดไปเช็คในห้องก่อน ว่าจะเช็คยังไงดี มีใครไหมมีใครไหม โอเคทางสะดวกเช็คในห้อง มีสองศพเก็บไปแล้ว ด้านบน เรียบ เข้าไปเช็คในตัวอาคาร แก็บเปิดประตูไปมีใครไหม แก็บโอเคเช็คค่อยๆเช็คค่อยๆเช็ค เคลียร์มี อะไรอะ อุปกรณ์ อาวุธเคมีเหรอ เขียวมาเชีย มีคนไหมมีคนไหมมีใครแอบไปไหม
This is Thunder 1.
ไม่มี
I have a visual on an explosive device. Please advise. Over.
เจอวัตถุ ระเบิด
Roger that, Thunder 1.
ขอคำแนะนำ หน่อย
Proceed to defuse if possible. Gathering intel is top priority.
โอเค ให้กู้ระเบิดได้นะ ถ้าทำได้แต่ว่าการเก็บข้อมูลเป็น priority หลักของภารกิจนี้ ฉะนั้น กู้ยังไงเดี๋ยวกัน เข้า cover ก่อนทุกคน เข้า cover สิ
Get to cover!
หา cover ล็อกดีๆล็อก
Affirmative.
ดี
Roger that.
ๆชิมจะชิมไปอยู่อะไรมุมนู้น กิลลี่มานี่
Get to cover!
ชิมมา นี่ฟินิกมานี่
Get to cover! Copy that.
เตรียมตั้งรับ
Copy. You hear that?
เอ้ย เฮียแดด เอ้ย เอ้ยยิงดิยิงดิยิงยิงดิยิงดินิ่งทำไม <laughs> แล้วปล่อยเขาวิ่งมาประชิด เกือบตายแล้วไหมล่ะ โอเคเก็บไปอีกหนึ่งมีใครไหมแต่ไอ้ระเบิดนี่กู้ยังไงเนี่ย กู้อะไรไม่ได้เดี๋ยวกันทำไง หรือว่าต้อง secure area ขอคิดแป๊บ
Looks clear.
ดูเหมือนจะเคลียร์ใช่ไหม โอเคไอ้สองคนนั้นมันเหมือนมัน จะเข้ามาไหมเนี่ย แล้วก็ area นี้เหลือไอ้สองคนนี้แค่นั้นน่ะกับทาง evac อีกบานเลย evac อีก4สงสัยต้องออกไปเคลียร์พวกแทงโก้ให้หมด น่าจะผ่าน โอเคเช็คดีละ ไป ออกไปเคลียร์ไอ้สองตัวซอยข้างๆดีกว่า ระเบิดที่ ไม่มีอะไรให้กด สงสัยต้องออก ไป ค่อยๆไป ที่เหลือเตรียมตามมาดีกว่าไหม ล็อกไว้ล็อกไว้ มีมุมยิงไหม เอ้ามุมไม่ได้จังหวะไม่ได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไปไหนละ มันอยู่ไหม ถอยก่อนถอยก่อนหามุมก่อน เมื่อกี้มีมุมยิงแต่แบบไม่อยู่ใน cover ไงอันตรายไงล็อกไว้ล็อกไว้อ่ะนั่นไงเสียงฝีเท้า นั่นไงนั่นไงนั่นไง cover ตรงนี้มันมีไอ้ cover ข้างหน้าบังอยู่ อยู่นอกลายยิงไม่ได้ มุมนี้ยิงได้ไหม ยิงไม่ได้อีกติด เข้า cover ตรงนี้นี่แนวตรงนี่ พร้อม ใส่เอ้ยไม่ตายไม่ตายตัวไกลตัวไกลเยี่ยม อ๋อนี่ไง Secure Compound แล้ว
Reloading.
แค่เคลียร์แทงโก้เคลียร์ศัตรูให้หมดพื้นที่นี้ก็ secure ระเบิดได้เลยทุกคน regroup
Form up. Copy.
โอเค
Affirmative.
กลับไปทางเส้นนี้ไป เราจะไปเคลียร์จุด evac แล้วทุกคน
Weapons.
Weapon free
Copy.
โอเค แล้วก็ regroup
Regroup.
ไปไปไป evac evac ถอนตัวถอนตัว เสร็จภารกิจแล้ว ไปไปไป ระวังด้วยเผื่อมีตัวมาเสริม ทุกคนพร้อม สภาพร่างกายพร้อม ไม่มีใครบาดเจ็บ ไป ตั้งปืนพร้อม พร้อมบู๊ตลอด ต้องระวัง คือแบบชะล่าใจทีนี่คืออาจจะแบบลงไปนอนได้อะ เข้า cover ตรงนั้น เข้า cover ไว้
Affirmative. Roger.
ผมล็อกอยู่นี้ ล็อกคนละฝั่ง ทีมเช็คขวาผมเช็คซ้าย เคลียร์ ไงดี เดี๋ยวกัน ฟินิก
Form up.
ฟินิกตามมา
Roger.
ฟินิกมากับผม เหลือชิมกับกิตลี่ไว้ซ้าย เช็ค มีใครไหม ไม่มี เตรียมเคลื่อน เตรียมเคลื่อน ไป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 
Affirmative.
ไปซ้ายสอง ผมอยู่ขวา ล็อกไว้ ล็อกไว้ เยี่ยม มีสองคนล็อกซอยซ้าย ผมเข้าทางขวา เข้า cover งี้ กิตลี่ เยี่ยม ไปไป เดี๋ยว ชิมตามมา ชิมตามมาสิ ตามมา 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 มา cover กับผมตรงนี้ ค่อยๆค่อยๆ มุม มีมุมไหม นั่นไง โฟกัสไว้ เยี่ยม
Copy that.
โฟกัสไว้โฟกัสไว้
Affirmative.
พร้อม ปุ๊ โอ้ชิต มีใคร มันน่าจะรู้ตัวแล้ว เดี๋ยวกัน ล็อกไว้ ล็อกไว้ อย่าผีผาม รอให้มันมา รอให้มันมา เดี๋ยวนะ เติมไงดี เติมไปไม่ได้ กลัวมันดัก ค่อยๆเช็คไป นั่นไง นั่นไง ปุ๊บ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 
Visual.
โอเค เหลืออีกหนึ่ง
Storm Cloud 9, this is Thunder 1.
โอเค
Extract point has been secured.
เคลียร์ ยังไงจุด evac เคลียร์แล้ว ไปทุกคน regroup
Affirmative. Copy that.
เสียงฮอมาแล้ว ไปไปไป
Fast.
กลับบ้าน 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 ภารกิจสีเขียวแล้ว Extract from AO
All units.
All unit นี่ Storm Cloud 9 Storm Cloud 9 Thunder 1 Mission Successful โอเค จบไปแล้วนะครับกับภารกิจ Blue Typhoon นะครับผม เป็นไปได้อย่างราบเรียบ ก็ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ติดตามคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ